ครับนักเรียนครับ ต่อมาดูเรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับ ค่าสัมบูรณ์ใช้ภาษาอังกฤษคำว่า absolute นะครับ ความหมายเดียวกัน นิยามค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดนะครับ คือระยะห่างจากจำนวนนั้นกับศูนย์นะครับ เขียนแทนด้วย absolute a นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าครูมี absolute ของห้านะครับ ความหมายก็คือระยะทางจากตัวมันเองนะครับคือห้าไปยังศูนย์นะครับ ถ้าเขียนภาพออกมาก็จะกลายเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ดูว่าระยะทางจากห้าไปศูนย์เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้น absolute ของห้าก็เลยตอบห้านะครับ ต่อไปถ้าคุณมี absolute ของลบห้านะครับ แบบนี้ก็คือระยะทางนะครับ จากลบห้าไปศูนย์นะครับ แบบนี้เส้นจำนวนก็จะกลายเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ แล้วก็ลบห้านะครับ คราวนี้ก็ดูจากลบห้าไปศูนย์ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้น absolute ลบห้าก็ตอบห้านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ absolute ไม่ว่าอะไรก็ตาม ออกมาจะกลายเป็นบวกทุกครั้งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ absolute ของสอง ข้อนี้ก็เลยตอบสองนะครับ ต่อไปข้อที่สอง absolute ของลบสามนะครับ ก็จะได้สาม ต่อไปข้อที่สามนะครับ absolute ของลบห้า ลบสิบห้า ก็คือสิบห้านะครับ ต่อไปข้อที่สี่ absolute ของศูนย์นะครับ ก็จะได้ศูนย์ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ absolute ของสิบหก ก็ได้สิบหกนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ จงเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อหนึ่งนะครับ เราก็มาดูว่า สามสิบเอ็ด เป็นบวก และลบสามสิบสอง เป็นลบนะครับ แสดงว่า สามสิบเอ็ด ก็จะมากกว่า ลบสามสิบสอง นะครับ ต่อไปข้อที่สอง มี absolute นะครับ absolute ของ สามสิบเอ็ด ได้ สามสิบเอ็ด absolute ของลบสามสิบสอง ได้ สามสิบสอง นะครับ แสดงว่า สามสิบสอง มันจะมากกว่านะครับ ก็จะปักอ้าไปทาง สามสิบสอง นะครับ ต่อไปข้อที่สาม ลบสิบห้า กับ สิบห้า นะครับ สิบห้า ก็ชนะนะครับ ปากเลยอ้าทาง สิบห้า ต่อไปข้อที่สี่นะครับ absolute ลบสิบห้า ก็ได้ สิบห้า นะครับ absolute ของสิบห้าก็ได้สิบห้าเท่ากัน ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากันนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า absolute ของลบสิบได้สิบนะครับ ต่อไป absolute ของสิบลบสิบสองนะครับ ก็จะกลายเป็นสิบสอง แต่มีลบแปะอยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้สิบก็เลยมากกว่าลบสิบสองนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ absolute ของลบสิบสามก็ได้สิบสามนะครับ แล้วเติมลบไปข้างหน้า ต่อไปนะครับ absolute ของสิบสามก็ได้สิบสามเหมือนกัน และเติมลบข้างหน้านะครับ แบบนี้ลบสิบสามก็จะเท่ากับลบสิบสามนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด absolute ของลบสี่สิบหกนะครับ ก็จะได้สี่สิบหก ต่อไป absolute ของสี่สิบก็ได้สี่สิบนะครับ เราจะเห็นว่าสี่สิบหกมากกว่าสี่สิบนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ absolute ของแปดได้แปดและเติมลบมานะครับ ต่อไป absolute ของลบแปดได้แปดเหมือนกันนะครับ แสดงว่าแปดมากกว่า ปากก็อ้าทางแปดนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ